สวัสดีครับ ผมอาจารย์คมกิจสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับระบบน้ำเหลืองหรือ Lymphatic System นั่นเอง ระบบน้ำเหลืองเป็นระบบที่ทำหน้าที่ในการดูดกลับของเหลวที่ซึมออกมาจากหลอดเลือดฝอย และช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน และยังช่วยในการดูดซึมสารอาหารกลุ่มลิปิดจากลำไส้เล็กอีกด้วย ระบบน้ำเหลืองประกอบไปด้วยหลอดน้ำเหลือง Lymphatic Vessel น้ำเหลือง lymph เนื้อเยื่อน้ำเหลือง Lymphatic Tissue ซึ่งเป็นกลุ่มเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่มีเม็ดเลือดขาวชนิดลิมโฟไซต์อยู่เป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีต่อมน้ำเหลือง lymph node กระจายอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกาย โดยมีต่อมที่สำคัญ เช่น ต่อมทอนซิล ต่อมไทมัส ม้าม เป็นต้น ต่อมเหล่านี้มีเนื้อเยื่อน้ำเหลืองจำนวนมากเป็นองค์ประกอบ น้ำเหลืองในระบบน้ำเหลืองเป็นของเหลวที่ซึมออกมาระหว่างเซลล์ มีองค์ประกอบคล้ายพลาสมา มีเม็ดเลือดขาวอยู่เยอะ มักมีลักษณะใส นอกจากน้ำเหลืองจากลำไส้เล็กที่มีสีขาวขุ่น เพราะมีไขมันอยู่เยอะ เรียกว่าไคล์ ระบบน้ำเหลืองจะมีลักษณะเป็นท่อปลายตัน ภายในมีลิ้นกั้นเป็นระยะระยะ ทำหน้าที่คอยส่งน้ำเหลืองผ่านต่อมน้ำเหลือง เพื่อกำจัดสิ่งแปลกปลอม และส่งน้ำเหลืองกลับเข้าสู่เส้นเลือด subclavian vein ที่อยู่บริเวณไหล่ทั้งสองข้าง สุดท้ายนี้ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ